ส่งการบ้านผลการปฏิบัติ เรื่อง นิมิตกรรมฐาน การเกิดนิมิตเห็นร่างกายตนเองเป็นอสุภะ เป็นเรื่องที่ดีไหมครับ วิมุตติธรรม สาธุค่ะ คำว่านิมิตตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2542 มีความหมายสองอย่างคือ เมื่อเป็นกรรม แปลว่า นิรมิต สร้าง แปลง ทำ อีกความหมายหนึ่ง เมื่อเป็นนาม แปลว่า เครื่องหมาย ลาง เหตุ เค้า มูล แต่ในทางพระพุทธศาสนา นิมิต หรือนิมิตหมายถึง เครื่องหมายสำหรับให้จิตกำหนดเจริญกรรมฐาน ภาพที่เห็นในใจอันเป็นตัวแทนของสิ่งที่ใช้เป็นอารมณ์กรรมฐาน ในแนวทางการเจริญสมถกรรมฐาน การที่เลือกกำหนดเห็นร่างกายตนเองเป็นสิ่งไม่สวยไม่งามนั้น ก็เพื่อเป็นการอบรมจิตให้คลายความกำหนัด คลายความหลงยึดติดถือมั่นในกายตนและกายผู้อื่น เมื่อบุคคลมีการฝึกอบรมจิตอยู่เนืองๆ ย่อมเป็นเหตุปัจจัยให้จิตเกิดปัญญา ขอโมทนาบุญในธรรมทานนี้ด้วยนะคะ